สวัสดีครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งรางเหลี่ยม ตัวที่เอาออกมาแล้วครับ ตัวนี้จะเป็นรางร้อยสามสิบ เป็นเกรดมีเนียมหกศูนย์หกสามครับ แล้วยาวร้อยสามสิบที่พร้อมยิงให้ลูกค้า ตัวนี้เอ่อรางตัวนี้จะสามารถ ใส่ไกยึดบนได้เลยนะครับ เพราะว่าหน้ามันกว้างสองเส้น คือถ้าซื้อรางเปล่าไปก็สามารถยึดข้างยึดบนได้เลยบ่ต้องยึดข้างให้ยุ่งยากเลย คือตัวผมเฮ็ดนี่ ก็คือยึดบน เจาะน็อตก็บ่ปิ้นออกข้าง ให้มันพอดีเลย ขอบมันพอดี ตัวนี้ก็ใส่ลูกดอกสี่มิลครับ อันนี้ก็คือบ่ บ่ต้องอิหยังอ่ะ บ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังเลยเจาะยึดแล้วก็ฝังแล้วก็ใส่ได้เลย นี่ดอกสี่มิลครับ นี่ก็ถอดให้เบิ่งครับ เนี่ย มันสามารถยึดน็อตยึดน็อตสามตัวได้เลย บ่ต้องไปยุ่งยากในการ เฮ็ดยึดคงยึดข้างเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้คือเอาไปก็ เจาะน็อตเจาะฝังหลุมแล้วยึดน็อต ยึดน็อตแล้วก็ ใส่ไกได้เลยครับ เพราะว่ารางตัวนี้ผมเฮ็ดให้มันลูกดอกจมพอดี ลูกดอกจมพอดี ก็คือบ่มีผลอิหยังกับลูกดอก ลูกดอกมันสินั่งพอดีเลย ก็คือเอาไปก็เน้นให้ติดตั้งง่ายครับ แข็งแรงครับตัวนี้ ใส่ยางได้สามเซนสี่เซนสบาย เป็น มีเนียมกว้างสองเซน สูงอยู่สองจุดสอง ตัวนี้ครับแข็งแรงครับ เป็นมีเนียมเอ่อร่องสำเร็จจากโรงงานเกรดหกศูนย์หกหนึ่ง เป็นร่องใส่ลูกดอกสี่มิลได้อย่างเดียวครับ ถ้าเป็นสีใส่ห้ามิลก็ต้องไปขูดร่องออกอีก เอาหา อิหยังอ่ะ อ่าพวก ดอกหามิลหรือว่าไขควงพวกนั้นขูดออกครับ หรือว่าพวกลูกดอกสว่านน่ะขูดไล่ขอบออก คันใส่หามิลใส่บ่ได้มันสิฟิตสี่มิลมันสิพอดี มันสิลื่นพอดี นี่คือสี่มิล นี่ก็ให้เบิ่งครับ ตัวสี่เหลี่ยมนี่ติดตั้งง่าย บ่ต้องยุ่งยาก เจาะก็บ่ ยึดน็อตเข้าไปก็อัดน็อตเข้าไปก็บ่ปิ้นออกมา เนื้อเนื้อมันเหลือเยอะ นี่ก็เดี๋ยว ใส่ผมยิงให้ลูกค้าอีกตัวหนึ่ง ก็ให้เบิ่งครับรางเหลี่ยมติดตั้งง่ายครับบ่ยุ่งยากในการติดตั้ง ว่าเนื้อที่ในการยึดมันผมเฮ็ดให้มันพอดี ผมบ่แม่นว่าอ่าหน้ามันแคบแล้วยึดบ่ได้ อันนี้ก็คือสำหรับคนสิเอาไปเฮ็ดง่ายๆ ตัวนี้ก็ใส่ได้ทั้งปีกโรลเลอร์ปีกค้างคาวครับ ใส่ยางได้สามเส้นเสี้ยนสบายครับตัวนี้ สามารถใส่ยางได้หนักๆเลย อัดไปเลยสี่เส้นก็ได้ รางก็มีตั้งแต่ร้อยยี่ร้อยสามร้อยสี่ฮะลูกค้าสิเอา จักอ่าความยาวเท่าใดก็บอกมาได้เลยครับ งานแม่น้ำสบายๆครับ สามเส้นสี่เส้นใส่ได้สบาย สำหรับอ่ามาเบิ่งให้สำหรับไกหูบนในการยึด มันก็จะหูมันก็จะพอดีนะครับ ฝากไว้ครับกับอ่ารางใส่หูบนได้สบายครับ ครับขอบคุณครับ